ผมขอฉายให้ดูภาพรวมของสินทรัพย์การลงทุน โดยล้อมากับกองหน้ากองกลางกองหลังของฟุตบอล ผมขอไล่จากกองหลังไปนะครับ เราจะมีสินทรัพย์กลุ่มที่เป็นเจ้าหนี้ ถ้าเกิดว่าใครจะลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มนี้ ก็อาจจะพอคาดหวังได้ว่าผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ความปลอดภัยความมั่นคงมันจะมีมากกว่าสินทรัพย์กลุ่มอื่นๆ กลุ่มต่อมาที่เป็นกลุ่มสำคัญ ถ้าใครจะลงทุนเพื่อให้เงินมันเติบโตเนี่ย เราจำเป็นต้องเข้าไปเป็นเจ้าของบางอย่าง กลุ่มที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยหลักๆที่ลงทุนได้ณปัจจุบันนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นหุ้นกับอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นถ้าใครบอกว่าต้องการการ growth เยอะๆเนี่ยหุ้นก็จะเป็นตัวหลัก อสังหาก็จะเป็นตัวรองลงมา ต่อมากลุ่มสุดท้ายคือสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ทางเลือก สินทรัพย์ทางเลือกคืออะไร มันไม่ใช่กระแสหลัก เราต้องมีความรู้ความเข้าใจเป็นพิเศษเท่านั้น ยกตัวอย่างสินทรัพย์ทางเลือกกลุ่มหนึ่งที่คนไทยใช้เยอะก็คือทองคำสินทรัพย์ทางเลือกเราเอามาใส่ในพอร์ตเพื่อการกระจายความเสี่ยงเป็นหลัก อันนี้คือตัวอย่างของสินทรัพย์ลงทุนที่เราสามารถลงทุนได้ณปัจจุบัน